ผมต้องขออภิปรายสนับสนุนคณะกรรมาธิการร่วมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองพยาน งานทะเบียนราษฎรเกิดมาร้อยกว่าปี และเป็นสิ่งที่น่าเชิดชูของสังคมไทยและประเทศไทย ในการคุ้มครองพยานผมเนี่ยเห็นความสำคัญของการคุ้มครองพยาน ที่เขียนมาแล้วผมเชื่อมั่นว่าสามารถคุ้มครองพยานได้สมบูรณ์ แต่ถ้าเราสามารถให้เจ้าหน้าที่หรือศาลเนี่ยสั่งและให้ทะเบียนราษฎรเอาข้อมูล ผมเรียกว่าข้อมูลเท็จเข้าไปเนี่ยหนึ่งระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ของเราที่เก็บข้อมูลแล้วมีประเทศต่างๆได้ใช้ตอนนี้ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน่วย แล้วยังเชื่อมโยงไปในต่างประเทศด้วย ความน่าเชื่อถือของเรื่องทะเบียนราษฎรเนี่ยก็หมดความน่าเชื่อถือ ที่สำคัญ ก็คือเหมือนว่าในข้อมูลในถังข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลที่บริสุทธิ์ยังให้เจ้าหน้าที่เอาข้อมูลเท็จเอาเข้าไปใส่ในทางกฎหมายที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยผู้นำข้อมูลเท็จใส่เข้าไปเนี่ยจะมีโทษจำคุกสามปีและปรับ หกหมื่น บาท อันนี้เป็นต้นที่สำคัญอย่างยิ่งครับ วันนี้หน่วยงานต่างๆก็ได้เชื่อมโยงข้อมูลนี้ทุกหน่วยแล้วรวมทั้งการกงสุลในต่างประเทศและเราก็เชื่อมั่นว่าข้อมูลในทะเบียนราษฎรเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทะเบียนราษฎรปัญหาอยู่ที่การคุ้มครองพยานแล้วปัจจุบันถ้าเราจะคุ้มครองพยานตามที่เขียนเนี่ยไม่ต้องมีกฎหมายเลยก็เปลี่ยนชื่อนามสกุลได้เสียไม่ถึงสิบบาทเมื่อเราอยากจะคุ้มครองพยานผมเห็นด้วยกับการคุ้มครองพยานแต่ไม่ควรจะมาทำลายระบบของทะเบียนราษฎรซึ่งเป็นระบบที่ดีที่สุดในโลกขณะนี้ระบบหนึ่งดังนั้นผมจึงเห็นด้วยกับ คณะกรรมาธิการร่วมที่ทำรงรักษา สมบัติที่มีค่าร้อยกว่าปีไว้ครับ
เชิญท่านทวีครับ ขอบคุณครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ก่อนอื่นผมต้องขออภิปราย สนับสนุนคณะกรรมาธิการร่วม พิจารณา ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองพยาน โดยเฉพาะที่เป็นหลักการสำคัญก็คือในมาตราเจ็ด ที่ให้ยกเลิกความในมาตราสิบ ท่านประธานที่เคารพครับโดยเฉพาะในวรรคที่สอง ที่ ได้แก้ไขเดิม ในวงเล็บสามที่บอกว่าให้ พนักงานเจ้าหน้าที่ของสำนักคุ้มครองพยานเนี่ย ซึ่งได้รับอนุมัติจาก เป็นหนังสือจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ยื่นคำร้องฝ่ายเดียวต่อศาลอธิบดีศาลอาญา เพื่อให้มีคำสั่งให้กรมการปกครองเนี่ยเปลี่ยนแปลงข้อมูล โดยตัดข้อความดังนี้ออก ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเห็นว่ามีความถูกต้องอย่างยิ่ง แล้วก็ข้อความที่แก้ก็คือ แก้เป็นเมื่อหน่วยที่ได้รับ ผิดชอบตามกฎหมาย ทะเบียนราษฎรกฎหมายบัตรประชาชน ซึ่งเรามีสองกฎหมายอยู่แล้วนะฮะและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องได้รับแจ้งจากสำนักคุ้มครองพยาน ให้หน่วยงานดังกล่าวมีหน้าที่และอำนาจดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ไปกำหนด ท่านประธานที่เคารพครับ งานทะเบียนราษฎร เกิดมาร้อยกว่าปี และเป็นสิ่งที่ น่าเชิดชูของสังคมไทยและประเทศไทย ซึ่งเราได้เก็บข้อมูลของบุคคล ไว้ในทะเบียนราษฎร ที่อยากกลับเรียนคือข้อมูลในทะเบียนราษฎรเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นข้อมูลที่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของคนไทยทุกคน ที่อยู่ในทะเบียนราษฎร รวมถึงคนที่อาจจะไม่ได้สัญชาติไทยแต่มีสาธารณะทางทะเบียนราษฎร ในการคุ้มครองพยานผมเนี่ยเห็นความสำคัญของการคุ้มครองพยาน แต่ ที่เขียนมาแล้วผมเชื่อมั่นว่าสามารถคุ้มครองพยานได้สมบูรณ์แต่ถ้าเราสามารถให้ เจ้าหน้าที่หรือศาลเนี่ยสั่งและให้ทะเบียนราษฎรเอาข้อมูล ผมเรียกว่าข้อมูลเท็จเข้าไปเนี่ยหนึ่งระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ของเราที่เก็บข้อมูลแล้วมีประเทศต่างๆได้ใช้ตอนนี้หน่วยงานที่ใช้เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน่วยแล้วยังเชื่อมโยงไปในต่างประเทศด้วย ความน่าเชื่อถือของเรื่องทะเบียนราษฎรเนี่ยก็หมดความน่าเชื่อถือที่สำคัญ ก็คือเหมือนว่าในข้อมูลในถังข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลที่บริสุทธิ์ ยังให้เจ้าหน้าที่เอาข้อมูลเท็จ เกิดเปลี่ยนเท็จเนี่ยเอาเข้าไปใส่ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าจะนอกจากจะขาดความน่าเชื่อถือแล้ว ในทางกฎหมายที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อหมายกฎหมายทะเบียนราษฎร สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตรา ห้าสิบ หรือกฎหมายบัตรประชาชน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มาตรา สิบสี่ เนี่ย ผู้นำข้อมูลเท็จใส่เข้าไปเนี่ยจะมีโทษจำคุก สาม ปี และปรับ หกหมื่น บาท อันนี้เป็นต้น ที่สำคัญอย่างยิ่งครับ วันนี้หน่วยงานต่างๆทั้งตำรวจทั้งทุกหน่วยเนี่ยก็ได้เชื่อมโยงข้อมูลนี้ทุกหน่วยแล้วรวมทั้งการกงสุลในต่างประเทศและเราก็เชื่อมั่นว่าข้อมูลในทะเบียนราษฎรเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง เราจะคุ้มครองพยานสักหนึ่งคน ก็เอาข้อมูลเท็จหรือสิบคนหรือยี่สิบคนผมเนี่ยผ่านการคุ้มครองพยานมาเยอะแม้แต่ที่ท่านจิริยะได้พูดถึงคดีแม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์ผมก็เป็นผู้ทำคดี ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทะเบียนราษฎรนะปัญหาอยู่ที่การคุ้มครองพยานแล้วปัจจุบันถ้าเราจะคุ้มครองพยานตามที่เขียนเนี่ย ไม่ต้องมีกฎหมายเลยก็เปลี่ยนชื่อนามสกุลได้เสียไม่ถึงสิบบาทนะครับ เมื่อเราอยากจะคุ้มครองพยานผมเห็นด้วยกับการคุ้มครองพยานแต่ไม่ควรจะมาทำลายระบบ ของทะเบียนราษฎรซึ่งเป็นระบบที่ดีที่สุดในโลกขณะนี้ระบบหนึ่งดังนั้นผมจึงเห็นด้วยกับ คณะกรรมาธิการร่วมนะฮะต้องขอบพระคุณที่ทำรงรักษา สมบัติที่มีค่าร้อยกว่าปีไว้ครับขอบพระคุณมากครับ